เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มา อยู่กับตัวเลขนะครับผมเนาะกับตัวเลขกับแนวทางเลือกอีกทางช่องนึงครับผม ฝากให้กำลังใจสนับสนุนกันด้วยนะครับผม สนับสนุนโดยการกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจกันคอมเมนต์กันขอบคุณหลายๆนะครับทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการเข้ามาดูเนาะ กะมาลงให้คือเก่าครับอาจจะมาสายแน่สวยแน่ ท่านได้เฮ็ดแล้วเวียกเนาะแล้วเวียก แต่ก็ยังมาเหมือนเดิมนะครับ เข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดาของตัวเลขนะ เข้าบ้างหลุดบ้างกะ เข้าได้ก็หลุดได้นะครับผมเนาะหลุดได้ก็เข้าได้เป็นธรรมดา ของตัวเลขมือดะหมู่ว่านนี้ถ้าผู้ใดตาม โอเคนะครับผมเนาะโอเคเขาตัวแดงเขาตัวเน้นตัวแดง สายหลุด เขาครับสายเจาะเขาครับเขาซีน้อยเลยหมู่ว่านนี่ครับ จัดไปซีน้อยเลยใช่ไหม คิดว่า น่าจะใช่ครับ วี ไอ พี บนล่างแม่นบ่ครับ ถ้าจำบ่ผิดเนาะถ้าหรือว่าเขียนผิด มันจะใช่เลยครับอ๋อบนล่างเลยนะ มา ฟังผล กันจักหน่อยครับจัดไปครับมื้อนี้วันจันทร์เนาะวันจันทร์ก็จะมีหวยหุ้นยี่กียี่กีมีทุกวันครับ หวยหุ้นเฮาก็มาลงหวยหุ้นให้ แนวทางเด่นตัวเด่นครับ ยี่กีบวกล่าหุ้น ประจำงวดวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์วันจันทร์ครับ วันจันทร์จะมีหวยลาวด้วยนะหวยลาวพัฒนาหวยลาวสองทุ่มครึ่งก็เฮาจะไปลงอัดคลิปอีกไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับแนวทางเลือกเท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถ การันตีตัวเลขของเฮาว่ามันจะมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันกับฮานอยทุกอย่างนะครับรัฐบาลด้วยเนาะ เปิดใจครับ ถ้าบ่มัก ก็ต้องมัก <laughs> ประมาณนี้ครับผม มา ยี่กีบวกล่าหุ้นสามกับแปดวิ่งลูดจัดไปครับ มื้อนี้ สามกับแปดวันจันทร์ ตัวเด่นสามกับแปดยี่กีบวกล่าหุ้น ถ้าหุ้นเท่ากับ เละพ่อเล่นได้อยู่แต่ยี่กีเฮากับบ่อยากสนับสนุนปานใดครับ ล่าหุ้นก็คือถ้าเข้าแล้วก็ขอให้หยุดครับวิ่งลูดมักตัวใดวิ่งลูดจัดไปครับผม มา ต่อกันเลยครับกับผลฮานอยพิเศษออก หกหกห้า ล่างออกสองห้าเข้า หาสองเนาะตัวแดงเลยครับ ตัวแดงตัวเน้นเราเขาหาสองสายลูดฟันธงที่ห้าเมื่อวานนี่ ก็โอเคครับสายลูดนี่จะเขาทั้งบนทั้งล่างเลยตั้งแต่น้อยแรกเนาะแต่ว่าเฮากะ ขอให้หยุดนะครับถ้าเขาแล้วหยุดพอเอาไว้ก่อนนะครับได้ก็ดีกว่าเสีย ไม่ต้องหวังเล่นหลายหวยนะ ไม่ต้องหวังว่าจะมันจะมาอีกก็คือว่าถ้าเขาแล้วทั้งช่องเฮาแนะนำครับหยุด จะได้หน่อยหรือได้ปานใดเฮาก็ เอาไว้ก่อนนะครับได้น้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้นะ ถ้าแนวทางของทางช่องเฮาเนาะ เป็นแบบนี้เด้อครับถ้าเขาแล้วก็ขอให้หยุดครับขอร้อง ถ้าพวกเขาเฮาก็ต้องมีทุนต้องตามครับ ถ้ามือนั้นหลุดไปเลยกะ แล้วเรามาสู้กันมือหน้ามืออื่น คือว่า เฮาก็จะเข้าให้อีกอยู่ครับมันก็บ่มีทางที่จะหลุดไปตลอดหรอกเนาะมา ส่วนปกติออกหกศูนย์เจ็ดล่างออกสี่ศูนย์เขาครับตัวเจาะตัวกันเฮาสี่ศูนย์ให้ไว้อยู่ครับผมเขาปกตินำ ต่อมาเลยครับ วี ไอ พี เขา ออกห้าหนึ่งหนึ่งห้าสองเขาห้าสองครับเกือบแตกสามตัว ล่างออก วี ไอ พี เนี่ยบนหนึ่งห้าสองล่างห้าสี่แมนบ่ครับถ้าแมนกะ คือว่าบนล่างเลยครับผม วี ไอ พี บนล่างเข้าบนล่างเกือบแตกสามตัวนะ มา เป็นเพียงแนวทางครับจัดไปมือนี่ ฮานอย ฮานอยประจำงวดวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ ตัวเด่นเท่าครับ ตัวเด่น สายลูด ฟันธง เจ็ด เจ็ด เมื่อนี้คำนวณได้เจ็ดเด่น เจ็ดกับแปด ฟันธงเจ็ด หนูว่าในตัวเด่นเฮาเขาหมดเนาะทั้งสองตัว ตัวเด่นเฮาให้ห้ากับสองเขาหมดสองตัว วันนี้เจ็ดกับแปดฟันธงเจ็ดลูดเจ็ด อ่าตัวเน้นครับตัวแดง เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด ตัวเน้นเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด จับคู่ครับ เจ็ดจับคู่เจ็ดสาม เจ็ดแปด ผิวข่อยมาคือดำลงหลายแท้ เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดสาม เจ็ดแปดลูดเจ็ดมือนี้ครับลูดเจ็ด ถ้าผู้ใดตรงกับใจหรือว่ายังไงกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม ลูดเจ็ดวันนี้มา ต่อกันเลยครับ แปดตัวเด่นเฮาแปดอีกตัวหนึ่งคือแปด จับคู่ครับ แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดสามแปดห้า แปดหก มา ตัวกันครับผม ตัวกัน หกสาม หกห้า ห้าสาม จัดไปครับผมหกสามหกห้าห้าสามตัวกัน เจาะไว้สิบตัวสายเจาะสายรูดฟันธงไปที่เจ็ด เป็นเพียงแนวทางจากการวิเคราะห์เข้าบ้างหลุดบ้างต้องเปิดใจนะเปิดใจ เปิดใจ เข้าได้ก็หลุดได้หลุดได้เฮาก็เข้าได้คือกันนะครับผมนะ เฮาก็ต้องมาแก้มือกันใหม่ถ้า ต้องขอโทษขออภัยถ้าเมื่อใดเลขหลุดครับ มาลงเป็นแนวทางให้ ผู้ใดมักก็จัดไปถ้าบ่มักก็ ดูเพื่อ ว่าเจ้าของมักบ่ว่าเลขตัวใดมักบ่ประมาณนี้แล้วครับเฮาก็เป็นเพียงแนวทางของเฮาเท่านั้น มา ต่อกันเลยครับจับเจ็ดสามตัวกันหน่อยสามตัวหกเจ็ดหก แปดเจ็ดหก หกเจ็ดเจ็ด อีกตัวหนึ่งครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ด เป็นเพียงแนวทางนะครับผมจากการวิเคราะห์จากการคำนวณของฮานอยก็ได้จบสิ้น กันไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากให้กำลังใจติดตามรับชมกันไปด้วยนะครับผม ถ้ามักก็กดไลค์ให้กันน้ำด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเรื่อยๆจริงๆ